อันนี้ขัวก็ตีเลย
สวัสดีครับพี่น้องปองไปพบกับผมอีกเช่นเคยครับสใตล์จารย์หอม
มันไม่ขาย มันผมก็ขึ้นค่ะ
บ่มีเวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่างานหลายว่ามื้อนี้พบกันคือเก่าครับ ทอดปลาทูแจ่วกับผักร่วมมิตรหลายๆ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบง่ายๆครับพี่น้อง
แล้วพอพักแค่นี้80 บาท
ทอดไปเรื่อยๆครับทอดไปเหลืองๆ
เออ
กินแบบง่ายๆครับอาหารอีสานบ้านเรา
80 บาทเท่านั้นนะ
ทอดแล้วเขามาตำป่นครับมันสิหอม
แซ่บอันนี้
ทอดมันเหลืองหน่อยนึง นี่ครับหน้าตา
ไหนจะทำแบบนี้
ทอดไปเรื่อยๆพลิกไปเรื่อยๆ
มีที่ได้ก็20
แนวใดมันเสียเฮ็ดเอาครับสูตรไผสูตรมัน ทอดปลาทูแล้วก็มาคั่วบักพริกครับพี่น้อง คั่วบักพริกสดพริกแดงจินดาคั่วใส่หัวหอมใส่กระเทียม คั่วให้มันเหลืองๆใหม่ๆหน่อยนึงครับมันสิหอม มันสิหอมกลิ่นบักพริกคั่วบักพริกเผาครับ ครับแล้วก็มาตำ ตำให้ละเอียด เป็นคนมักเผ็ดครับ บ่มักเผ็ดก็ ปรุงเอาตามรสชาตินี่ครับ ตำไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆจั่วๆๆๆๆครับ ตำไปเรื่อยตำให้พริกละเอียดครับ ตำให้พริกละเอียด มักแนวใดก็เฮ็ดกินแบบนั้นครับ สูตรไผสูตรมัน ครับหน้าตาตำแล้ว ตำบักพริกแล้วก็ให้แม่ครัว แกะปลาทูครับ แกะปลาทูใส่ตำป่น
ผ้าอะไรเนี่ย
นะครับ ตำป่นแบบอีสานบ้านเรานั่นล่ะ ป่นปลาทู แกะแล้วก็ตำไปเลยครับตำให้ปลาทูละเอียด ตำละเอียดทำมาปรุง เปลือกตัวนี้หน่อยนึงครับมันสิแซ่บ ถ้ามักมันชิ้นใหญ่ก็บ่ต้องตำละเอียดครับมักมันชิ้นน้อยก็ตำละเอียด
ใส่เลย
ตำแล้วก็ปรุงครับนี่ที่ขาดบ่ได้ผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยครับพี่น้อง แล้วแต่คนมัก ตามด้วยน้ำปลา จั่วนิดหน่อยครับตำมันเข้ากัน ตำให้เข้าเครื่อง ตำให้เข้าพริกเข้าเกลือครับ ให้เข้าเครื่องกัน ตำไปเรื่อยครับ ตำไปเรื่อย ที่ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งครับ คือน้ำปลาร้าหรือว่าน้ำปลาแดกบ้านเรานั่นล่ะ นี่เป็นปลาร้าต้มครับ แซ่บคือกัน นะครับ มักนัวๆก็ใส่หลายหน่อยหนึ่ง ตำไปเรื่อยๆให้มันเข้ากัน เข้ากับเครื่อง แต่เฮ็ดบ่ทันแล้วก็เป็นตาแซ่บแล้วครับพี่น้องเอ้ย ตักใส่ถ้วยรอ จุน้ำร้อนครับ
รอจนมัน
เป็นอาหารอีสานที่เฮ็ดกินง่ายๆป่นปลา
บ่ เห็นบ่ จังถอยมาใส่หน้ากล้องอีกสองอันหนึ่งหนึ่งเออ
หน้าตามาวันนี้ จูน้ำร้อนหน่อยหนึ่ง ถ้ามักข้นก็บ่ต้องใส่น้ำร้อนหลาย
คนแน่คนแน่
ถ้ามักแล้วก็ใส่น้ำร้อนอีกหน่อยหนึ่ง
แล้วก็ฝากเครื่องเสียง
แล้วแต่คนมัก สูตรไผสูตรมันครับ
คนไปก็ต้องน้ำอีก
อีกคนน้อยหนึ่งครับพี่น้อง เติมร้อนจักหน่อยหนึ่ง คนไป
เข้าหน้ากล้องเลย
คนหน่อยหนึ่ง นี่ครับกำลังพอดีครับพี่น้อง โอ้เป็นตาแซ่บขนาดครับ นี่ครับหน้าตา ขั้นตอนต่อไปก็ลวกผักครับ
โอ้สองพักยัง
เป็นผักรวมมิตรครับ
กินด้วยไหม
เป็นผักรวมมิตรได้มาจากตลาดแล้วพี่น้อง ตามโดยผักสะเดาครับ อันนี้ผักสะเดา เอามาจากตลาดคือกัน ผักสะเดา เด็ดควรล่ะ ค่อยเอามาลวกครับ นี่ก็ลวก ลวกใส่กระทะครับ ลวกก็ว่าผักยุ่มน้ำร้อน
แล้วละละปู
นะครับลวกละ
แล้วแล้ว ถอดปลั๊กโหลด
ตาเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับหน้าตาแล้ว ป่นปลาทูแจ่วผักร่วมมิตรครับบักเขือบักแตงผักสะเดา กินข้าวแลงกันเด้อครับวันนี้ จะแซ่บด้วยกันครับ